ทางใดก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบอยู่นำกันคุยกันลมกันแล้วเข้าใจกันแบบพร้อมสิแบบสิจับมือสู้ไปนำกันจั่งซี้นะ ทุกข์ทุกข์ก็ไปนำกันจั่งซี้นะ
สิบ่ปะบ่ถิ้มเฮาแหละเนาะ
แม่นสิบ่ปะบ่ถิ้ม
กับสบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไลด์บ้านเฮาคือเก่าให้พี่น้องเลยโดยพบพ่อกับสไลด์ในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาหาทางสาวโสดแม่ห้างลูกหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเลยเป็นแม่ห้างเลี้ยงเดี่ยวเนาะโดยอดีตของเพิ่นตะกี้ก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโดยแล้วก็คือปัจจุบันนี้ก็เลยได้มาอยู่อ่าบ้านเกิดแล้วว่าซั่นเนาะอยู่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจังใดก็เป็นจังใดนั่นก็เข้าไปโอ้ไปร่มแล้วก็ไปทักทายสำบายดีกับเพิ่นเลยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยโดยโอเคป่ะแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮากะพาพ่อแม่พี่น้องมาอาหาสาวโสดแม่ห้างลูกหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะทางเราก็กำลังปิ้งจามปิ้งหยังอยู่นี่แหละอ้าวสาวโสดผู้จบผู้งามแม่พี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเจ้าอื้อปิ้งหยังอันนี้
ปิ้งอันหัวใจแล้วก็ฮอตดอกลูกชิ้น
อ๋อก็คือว่าปิ้งแบบเพิ่นสั่งได้จังปิ้งให้สิบ่
โดย
เอออันนี้อันนี้เป็นห้านจะเปิดแต่เหิงบ่นี่นะ
หาก็เปิดได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
อ๋ออันนี้เป็นห้านค้าเจ้านี่นะ
แม่น
อ่าห้านค้าแบบสู่ชีวิตขนาดแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ
ฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะอาสบายดีเด้
เอ อ
อ
สบายดี
โดยเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
โอ้ย
แม่น
ก็คือว่าแหละเฮาก็ยังบ่ทันรู้ชื่อเสียงเรียงนามเนาะชื่อว่าจั่งใดเจ้าน่ะเจ้า
โดย ชื่อโมเม
น้องโมเม
โดย
อ๋ออายุจักปีเจ้า
อายุยี่สิบห้า
อายุยี่สิบห้าปี
โดย
เออน้องโมมีอายุยี่สิบห้าปีเป็นเป็นแม่ห้างบ่
แม่น
อ๋อแม่ห้างลูกหนึ่งซะบ่
แม่น
อืมลูกจักปีจักเดือน
แปดเดือน
ลูกหาก็ได้แปดเดือน
แปดเดือนกับสิบปลายมื้อ
โอ้แปดเดือนกับสิบปลายมื้อ
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อแม่พี่น้องไงก็คืออันนี้ก็เปิดห้านขายเครื่องขายแนวอยู่แนวกินเนาะ
โดย พอได้ซื้อนมลูก
เออเออเอาบ่ได้กินนมแม่บ่
บ่ เลาบ่กิน
เราบ่กินบ่
บ่กินแต่มื้อทำอิฐเลย บ่กินแต่มื้อเกิด
อ๋อก็เลยได้จำเป็นต้องได้หาเงินซื้อนม
นมก็แพงนำเนาะ
โดย
ผงให้ลูกกิน
แม่น
อ๋ออือๆโดย
นมก็แพง <coughs>
นมก็แพงเนาะ
โดย
อืมอืมอ้าวปัญหาแบบใดจังว่าเป็นแม่ห้างลูกเดียวทั้งพ่อได้จ้ะพ่อของน้อง
พ่อ พ่อเลาบ่รับผิดชอบ
พ่อบ่รับผิดชอบ
แม่น พ่อเลามีผู้ใหม่เลาติดผู้ใหม่
อืม อื
ถือพาได้สองเดือนแล้วก็มีผู้ใหม่
ม โอ้ถือว่าเจ้านี่ถือผ้าได้สองเดือนนะทั้งพ่อของน้องเพิ่นนี่ก็ บ่รับผิดชอบ
โดย เลาบ่รับ
อืมแต่งงานกันน่ะบ่
แบบยังบ่ได้แต่งแบบคบหากันซื่อซื่อแล้วก็แบบมีลูกจั่งซี้นะ
อืม
โอ้แบบ
คันเราให้เขารับผิดชอบเขาก็บ่รับเขาก็ไปมีผู้อื่น
อื ม โดยโดยก็คือเจ้ากับอันพ่อของลูกเจ้านี่คบหาเบิ่งใจกันแล้วก็มักฮักเลยก็อยู่นำกันเลยสิบ่
โดย
อ๋ออยู่นำกันแล้วเกิดท้องขึ้นมา
โดย
แล้วหลังจากหั้นเพิ่นก็บ่รับผิดชอบเลย
โดย
อ่ะตอนนี้เพิ่นอยู่ไสซะ
อยู่ไทย
อยู่ไทย
โดย เลาเป็นคนไทย
โอ
โอ้
หนุ่มไทย
ก็คือคนที่เจ้ามักฮักนี่เป็นคนไทย
โดย ไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้น พอดีเห็นกัน
เจ้าน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อื ม
โดย
แล้วไปเห็นซะกับพ่อน้องอันนี้เนาะลูกของเจ้านี่เนาะ
โดย โดย
อยู่นำกันได้จักปีซะ
อยู่นำกันได้ปีปลาย
อยู่นำกันได้ปีปลาย
โดย
อ๋ออ๋อๆๆหากก็ยังบ่ทันได้แต่งงานเนาะ
ยัง
อื
พอถือพาสิว่าเรื่องแต่งเรื่องหยังนี่แหละ
ม
แต่เลาก็บ่รับผิดชอบ
อื
เออ ไป
ม
เลาว่า
มีคนใหม่ซะ
บ่อยากบ่อยากมีภาระเลาว่า
อ้าว
บ่อยากมีภาระกับเรา
โดย กับลูกกับหยังบ่อยากมีเลาว่า
อ้าว
บัดถ้าว่าเพิ่นเอาผู้ใหม่เดะซะ
อืม
ก็บ่รู้จักนำกันแหละ <chuckles>
ก็คือสมมุติว่าเพิ่นบ่อยากมีภาระนี่คือเพิ่นมักฮักเรานี่ก็เพิ่นบ่ได้เว้าเหตุผลให้ฟังบ่ซะ
ก็คือเราอะที่เราเว้าไปข้ออ้างเลามีผู้ใหม่ เพราะเลาแอบลมกันได้หกมื้อหั้นนะ แล้วเราจับได้
เออ
อ๋อ
จับได้แล้วเขา แล้วเขาแล้วไปอยู่กับผู้นั้น เราว่า เอาเรื่องลูกเดะสะ
อือๆๆๆ
เราว่านี้นะ เขาว่าบ่อยากรับ
อือๆ
เขาว่าบ่อยากมีภาระ เขานี้นะ
โอ
แต่เราได้ถาม้ว่ารักคนนั้นหลายบ่ เขาบอกรักหลาย
โดย
รักหลายก็
อืม
แยก
ก็
อืม
ทางว่านี้
ก็รักหลายเดะ
อื
ความยังใหม่เดะ
ม
อืมแยกทางกัน
โดยโดยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์เด้อสาวเด้อ
โดย
อ๋อก็คืออ่าสิ่งที่แบบว่าเพิ่นเว้าว่ารับเจ้าบ่ได้นี่คือเพิ่นมีผู้สาวติดผู้สาวสิบ่
โดย แม่น ติดผู้สาว
อ๋อแล้วเพิ่นเป็นคนไทยน่ะอยู่แถวใดของฝั่งไทยซะ
เลาเป็น เลาเป็นคนสกลนคร แต่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพ
อ๋อบ้านเกิดเราอยู่สกลนคร
อืม
โดย
แล้วเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
โดย
แล้วไปพบไปพ้อกันบ่เฮ็ดงานบ่
โดย
อ๋ออ๋อๆแล้วบัดนี้หลังจากที่ว่าเจ้ารู้ว่าเรามีชู้มีแฟนมีคนใหม่แล้วเจ้าก็เลยกลับมาสิบ่
โดย กลับมาแม่ว่าให้กลับมาเพราะบ่มีคนเบิ่งเด้ ถือพา
อ๋อ
เลาให้กลับมา บ้านก่อน
อืมก็คือโดยก็คือเจ้านี่มาหาแม่นี่ยังบ่ทันได้คลอดลูกแม่นบ่
ยัง ยัง
มาคลอดอยู่ฝั่งลาวพี่
แม่น
อ๋อไผสาวลูกตอนนี้นะ
เลานอนอยู่ในเรือน
เรานอน
โดย
อ๋อเวลาเรานอนน่ะสั่งเฮ็ดเวียกได้
แม่น
อืมอืมขายลูกชิ้น
ย่างไปก่อยบ่ ไปก่อยอู่
มีหลานเบิ่งให้อยู่ใน
ปัจจุบันนี้อยู่กันจักคนซะนะ
มีแม่ผู้หนึ่ง แล้วก็มีหลานสามคน แล้วก็มีน้อง แล้วก็มีลูกอยู่นำกัน
โอ้โดยโดยพ่อได้สะขออนุญาตถาม
พ่อเสียแล้ว
พ่อเสียแล้วเสียได้จักปีแล้วนะ
โดย สองปี
สองปีแล้วเนาะ
โดย
ก็คือปัจจุบันนี้ก็อยู่กับแม่และก็หลาน
โดย
อ๋อ แล้วลูกของแม่เจ้านี่มีเจ้าผู้เดียวนี่บ่
มีเอื้อย
มีเอื้อยนำ
โดยเอื้อยก็มีครอบครัวอยู่ไทย
เอื้อยอยู่ไสซะ เอื้อยก็มีครอบครัวอยู่ไทย
โดย
อ๋อก็ถือว่าเอื้อยเจ้านี่ก็เอาผัวคนไทย
โดย
เจ้าก็มีแฟนเป็นคนไทย
โดย
เพิ่นก็มีลูกแล้วบ่
มีแล้วลูกลาวอยู่นำกันนี่สามคน
อืมอืม
เลาก็ส่งมาให้ ส่งมาให้แม่เดือนละสามสี่พันจั่งซี้นะ
อ๋อพอได้ค่าใช้จ่ายเนาะใน
เอ้า
โดย
ครอบครัวเฮือน
บ่ได้ไปเรียนอยู่พุ่นบ่ลูกเพิ่น
บ่
อืมเอามาพี่
เอามาพี้ ส่งมาให้ก็บ่พอเดะเท่าใด ก็พอแต่ได้ใช้จ่ายไปซื่อซื่อโดย
บ่ได้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
โดย
โดยก็คือปัจจุบันนี่ก็อยู่เฮือนชานนี่ก็มีบ่หลายพ่อแม่พี่น้องอันนี้อันนี้เป็นเฮือนเจ้าแม่นบ่
โดย แม่น เรือนน้อง
อ๋อเฮือนเฮือนเจ้านี่ปลูกมาจักปีแล้วคือแบบนี้
หลายปีแล้วยังบ่แล้ว
อ๋อ
อืมแบบว่ามุงนี่ครึ่งหนึ่งนะเนาะอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้
โดย
โดยมุงมุงครึ่งเดียวแม่นบ่
ฝุ่นไหม้ดอกเบิดแหละ
แม่น
อ่าครึ่งตัวทางนั้นน่ะถือว่ายังบ่ทันมุง
ยังบ่ทันมุง
อืม
บ่ทันได้มุงไม้แล้วมันสิดอกก่อนได้แม่นบ่
ดอกแล้ว <chuckles>
ถูกฝนเด้เนาะ
อ๋อไม้ถูกผลอ๋ออันนี้ถือว่าเฮือนอ่าเฮือนเจ้านี่อันเฮ็ดคือนี่ถือว่าเจ้ามีผัวแล้ว
ถูกฝนดอกแล้ว ยัง
ยังบ่ทันมีผัว
ยัง
อ๋อถือว่าเฮ็ดแต่ตอนเจ้ายังเป็นผู้สาว
โดย
อ๋อโดยเฮือนหลังนี้เฮ็ดแต่ยังเป็นผู้สาวแล้วก็คือบัดมีลูกมีผัวแล้วก็คือบ่บ่ได้เฮ็ดต่อเลย
แม่น
ก็เลยได้ปะได้เลิกกัน
แม่น
เป็นเงินเจ้าผากมาบ่เฮ็ด
อืม
เป็นเงินเราแหน่ แล้วก็เงินตอนนั้นเงินพ่อหา พ่อเป็น รอปภ. ยามอยู่ธนาคารหยังนี่ ก็เงินพ่อแห
เออ
อืม
น่จั่งซี้ เงินตัวเองแหน่
ช่วยๆกัน
ก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะ
โดย แต่ก็ได้ส่ำนี้
จนว่า
ได้ส่ำนี้เนาะ
<chuckles> โดย
นั่นเนาะ
คือปัจจุบันนี่ก็คือเจ้านี่ก็เลยอ่าได้ลูกแล้วก็โสดโสดมาจักปีแล้วนะค่ะว่าเลิกกับพ่อน้องคนขึ้นมา
ตั้งแต่เลิกกับพ่อน้องได้สองเดือนก็โสดมาเลย
โสดมาเลย
ปีปลาย
บ่มีผู้บ่าวผู้แซวเข้ามา
อ๋อ
บ่บ่มี
จีบ
เลิกกับพ่อน้องคนนี้ปีปลายแล้ว
โดย
แล้วก็โสดมาจนเท่าซุมื้อนี้แม่นบ่
โดย
อืมยังบ่มีคนมาโอ้มาลม
ยังบ่มี
อืมแบบนี้ก็คือปัจจุบันนี่ก็คือแบบพร้อมที่จะหาคู่หรือว่าเปิดใจหาคนคุยสิบ่
เพราะว่า แม่น พร้อม
อ่าพร้อมที่จะสร้างครอบสร้างครัวแล้วเนาะ
อืม
โดย
อืมโดยพี่น้องทางเราก็คือว่าแหละโสดมาปีปลายแล้วว่าซั่น <laughs> ก็คือปัจจุบันนี่ก็คือขายลูกชิ้นหาเงินเลี้ยงลูกเนาะ
โดย แม่น
ซื้อนมนมก็แพงยำเนาะ
ซื้อนม
แม่นแม่นโดยพี่น้องเอ้ยทางไม้เท่าไรขายนี่นะ
ไม้สามพันกีบ
ไม้ละสามพันอ๋อไม้สามพันขายจักมือมือแต่แต่ละมือนี่ขายเบิดบ่
อั่น บางมื้อก็เบิด บางมื้อก็บ่เบิด
อ๋อแล้วแต่
โดย
อ๋อ
ซื้อมาจักถุงอะนะจังว่า
อย่างละโล
อย่างละโล
โดย
อืม
ก็บ่เบิด <chuckles>
เขาว่าขายเบิดนี่ได้เท่าใด
ถ้าว่า
ขายเบิดนี่ก็ได้ประมาณแสนปลาย
อ๋อทั้งทุนทั้งกำไร
โดย ทั้งทุนทั้งกำไร
อ๋อแสนปลายนี่สมมติว่าเจ้าไล่มาแล้วเจ้าไปซื้อหยังก่อนอื่น
คันได้มานี่ก็โฮมก่อน เพราะว่าโฮมให้มันจุบค่านมลูกได้กล่องหนึ่งจั่งซี้นะ กล่องหนึ่งนมลูกก็กล่องละแสนห้าสิบจั่งซี้นะ
เออ
โฮมได้มื้อนี้ได้ ได้ ได้แสนปลายก็แยกออกมาห้าสิบจั่งซี้ แล้วก็โฮมอีกมื้อหนึ่งคันได้พอจุบนมก็ไปซื้อกล่องหนึ่งมาไว้จั่งซี้นะ
อ๋อ
เอ
โอ
โดย
อ
้โอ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 ้โดยโดย
อันนี้คือคือเจ้าแบบบ่ได้ย่างไว้บ่ แบบมี อ่า ลูกค้ามาแล้วจั่งย่างบ่
โดย แม่น คันย่างไว้ย้านมันแห้ง ย้านมันบ่แซ่บ
อืม
โดย
ร้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่นะพ่อแม่
<chuckles>
ถ้า ถ้ามื้อใดฝนตกเดะซะ
ก็เก็บเข้าเรือนบ่ได้ขาย
เก็บของเพื่อนบ่ได้ขาย
โดย
ก็ถือว่าขายมื้อใดฝนบ่ตกได้ขาย
แม่น
มื้อใดฝนตกก็ถือว่าหยุดใช่บ่
โดย
อ๋อ
ก็บ่ได้ขายก็บ่ได้เงินไปมื้อนั้น
อา ๆ ๆ
อืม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 โดยพี่น้องเอ้ยอันนี้น่ะสุกแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่
โดย
อ๋อ
เพราะว่า ใช้ถ่านบ่ได้หลายเดะ ย่างไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
โดย
อ่า
โดยอาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทางอันน้องเพิ่นก็บ่ได้ย่างไว้เดะสาวไล
อืมน้องโมเมว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ห้างแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
อืม
โดย แม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยก็ถือว่า
แปดเดือน
ลูกแปดเดือน
เป็น
โดย
โอ้แปดเดือนลืมกัน
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ซื้อข้าวแหน่
อืม
ซื้อนมแหน่
แม่น ซื้อข้าว ซื้อนม ซื้อแพมเพิส
กล่องเท่าใดนมน่ะ
แสนห้าสิบ
แสนห้าสิบ
บัดข้าวเดะซะ
ข้าวค่ะ เราซื้อเป็นข้าวจ้าว แล้วก็ไปซื้อพวกผักหยัง ผักพวกแครอท
พวกแบบ
อิ หมากหมากอัน
อ๋อมาต้มมาหยังสิกินสิบ่
แม่น มาต้มใส่แล้วก็
ต้มให้เพิ่นกิน
โดย
คิดว่าซื้อแบบเป็นกล่องแบบเรามา
อืม
บ่ ข้าวซีรีแลกก็ให้กินตั้งแต่สองเดือนฮอด ฮอดหกเดือนก็เปลี่ยนเป็นข้าวต้มให้เพิ่น
โอ้แบบ
เออ
โดย
ซื้อข้าวเจ้ามาต้มต้มแล้วคือเราต้มเร็วๆเลยเนาะ
แม่นแม่น ต้มใส่หม้อหุงข้าว ต้มรวมใส่กันให้มันเหลวเหลวไปเลย
เออ ต้มรวมใส่กันเลย
โดย
แล้วก็มาบี้มาบดเอา
โดย แม่น
อันนี้นี่ถือว่าสาวไลสั่งน้องเพิ่นพี่น้องให้อ่าสิซื้อซอยน้องเพิ่น
อื
เนาะ
ม
ให้ซื้อซอยน้องเพิ่นแล้วก็เพราะว่าให้น้องเพิ่นมีรายได้ขึ้นมาอีกเด้เนาะ
โดยขอบใจ
ช่วยๆกันพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
อืมอือๆแบบเรานั่งคุยกันได้บ่
ได้ได้
ได้เนาะเพราะว่านี่ก็บ่มีเนาะ
อ่าปะไว้นี้อันนี้
โดย
เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้ดอกใส่ถ่านบ่ได้หลายเดะ
เปื้อนแหน่เด้อฝนตก <chuckles>
โดยฝนตกอยากเปื้อนแน่เนาะ
โดย
นี่แหละร้านค้าของน้องเพิ่น
<clears throat>
พอสินั่งบ่แม่นหยังฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
<chuckles> นั่ง นั่ง
อ๋ออันนี้บ่เฮ็ดขายแต่ละมื้อน่ะ
แม่น
ส่ำนี้น่ะแม่นมื้อเบิดมื้อบ่แม่นบ่
โดย มื้อเบิดมื้อบ่
โอ้ลางมื้อก็เบิดเนาะบางมื้อก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น เด็กน้อย
บักขามนี่เนาะเอามากินส้มบ่
แม่น เด็กน้อยเขาเอามานั่งเล่นในนี่
เออเออๆๆๆโดยพี่น้องเอ้ย
หลาน
นี่ก็แบบใช้แบบผ้าอันนี้เลยเนาะ
<chuckles>
ก็ถือว่าได้เดือนแล้วขายเครื่องนี่แม่นบ่
แม่น ได้เดือนปลาย ขายได้เดือน
อืมได้เดือน
หาก็เริ่ม
ปลาย
ปลาย
แบบนั่น
หาก็เริ่มเฮ็ด
บ่ขออนุญาตบัดแต่เจ้าเลิกกับผัวแล้วเจ้ามาหาแม่นี่ได้จักปีแล้ว
มาตั้งแต่ถือพาได้สามเดือน
อื
โอ้ก็
ก็มา
ม
ถือว่า
เลย
อยู่นำแม่นี่ก็ถือว่าเป็นปีแล้ว
โดยแม่น
เพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หวงบ่เวลาเราสิมา ย้านว่าอยู่นี่ก่อนแบบนี้
บ่ เขาแบบบ่สนใจเลย ตั้งแต่ถือพาสองเดือนนี่เขาบ่สนใจอิหยังกับลูกบ่ถามอิหยังเลย
เออ อื
บ่ได้ส่งเงินส่งคำ
ม
ถือพาเดือนทำอิฐหั้นยังอยู่นำกันอยู่ เขาก็ บ่มีเงินเนาะ เขาตกงาน แล้วพอบัดนี้เราอะหางานให้เขาแล้ว
อืม อืม
หางานให้เขาได้แล้วให้เขาไปเฮ็ดงาน
โดย
แล้วเขาก็ไปติดกับผู้นี้
อืมอืม
คือแบบเขา ตอน ตอนที่เลิกกันน่ะ เขาบ่มีบ่อนไป เขาว่าขออยู่ในห้องเดือนหนึ่งได้บ่
อ๋อ
เขาว่านี้นะ
อืมอืมอืม
ในการที่เราแบบบ่ บ่ บ่อยากเครียดอิหยัง ย้านมีผลต่อลูกหั้นน่ะ
โอ
ก็เลยให้เขาอยู่
้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
โดย อยู่ อยู่ห้องนำกัน แต่ว่าบ่ได้ลมกัน แยกบ่อนนอนกัน แต่ว่า
อืม
เขาอะเฮ็ดงานเขามีเงิน แต่เราอะแบบมื้อที่เราจับได้ว่าเขามีชู้หั้น เราก็เลยออกมา ออกลาผู้จัดการมา แล้วบัดนี้ผู้จัดการก็บ่ให้เราไปเฮ็ดเวียก
อืม
เราก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกตอนน่ะ แล้วเราก็เลยแบบอยู่ในห้องแบบบ่มีเงินจั่งซี้น่ะ
อืม
อยากกินข้าวก็แบบ ก็บ่ได้กินแบบหิวแรงตอนน่ะ อด
ก็คือเงินเพิ่นหามาได้ก็ให้
ให้ ให้คนใหม่เพิ่น
ให้ผู้สาว
คือเจ้านี่บ่ได้เลย
โดย บ่ได้แล้วก็เงินหั้นแบบนม
อืม
นมหมีหั้นป่อง ป่องละสิบสองบาทหั้นน่ะ อยู่กรุงเทพอะ
เออ
เขาก็ยังบ่เคยซื้อให้ลูกเขา บ่บ่ซื้อให้เลย
อื ม
ถือของกินมา ถือนมมา แล้วเขาก็ผ่านหน้าเราไป ไปนั่งกินผู้เดียวเขา
โดย
แล้วเขานั่งกินแล้วเขาก็โทรวิดีโอ วิดีโอคอลกับผู้สาว ลมกันต่อหน้าเราเลย เราก็แบบซื่อซื่อบ่อยากอิหยังหั้นน่ะ
บ่แล้วก็ก็เจ้าสิบ่อยากซื่อๆนี่ก็บ่อยากเว้านี่ย้านมีเรื่องกัน
แม่นย้านมีเรื่อง
ย้านมีผลกระทบกับลูก
โดย
ถ้าว่าผิดกันมาบัดย้านเพิ่นมาตบตีเราเนาะ
อืม
แม่น
อีกอย่างเราบัดคนท้องแหน่
เคย เคยเทื่อหนึ่งก็ที่บ่ บ่อยากเว้าก็บ่อยากเถียง บ่อยากอิหยัง ก็เคยเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามื้อนั้นเลาอยากร้ายมาแล้วแบบเลามาเตะท้องเราแบบนี้นะ เตะเข้าบ่อนถือพา
ตอนนั้นเจ้าถือผ้าได้บ่
ถือพาอยู่
ได้จักเดือนน่ะ
อ๋อ
ตอนน่ะสองเดือน สิเข้าสองเดือนตอนน่ะ
อืมก็ถือว่าจั่งซี้แหละที่ว่าเราบ่อยากมีปากเสียงกันเนาะ
โดย
ย้านแบบเพิ่นเตะเพิ่นตีก็ย้านว่าผลกระทบฮอดลูกเราก็คนถือพาแม่ลูกอ่อนเนาะว่าซั่นซะถือพาอ่อน
แม่น โดย โดย
แบบพ่อแม่เพิ่นนี่ซะบ่ได้รู้บ่ว่าเราท้องบ่เราหยัง
พ่อ รู้ แม่เลารู้ แต่ว่าเลาบอกแม่เลาว่า บอกแม่เลาว่าเลาบ่อยากรับผิดชอบบัดเนี้ย
ยาก
บ่อยากรับผิดชอบ เลาบ่รักแล้ว เลามีคนใหม่แล้วจั่งซี้นะ
ๆอืม
แม่ก็ บ่ได้เว้าอิหยังลูก บ่ได้เตือนลูก ก็เข้าข้างลูกไปหั้นนะ
ทั้งที่เราอะ
เออ ถือพา
อุ้มท้องแบบ
แม่น
แม่น
ลูกของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
บ่แล้วก็เพิ่นนี่ก็สิสิว่าพังความลูกเพิ่นนี่เพราะว่าเราก็เป็นคนลาวเนาะ
โดย
เราเป็นคนลาวแล้วไปมีแฟนเป็นคนไทยเด้สะบัวเพิ่นก็เลยแบบว่าว่าง่ายๆก็เพิ่นอาจสิบ่พร้อมที่ว่าลูกเพิ่นมีแฟนเป็นคนลาวเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่รู้ที่ไปที่มาของเราปานใดแม่นบ่
โดย บ่ ตอนทำอิฐเลารู้ว่าเป็นคนลาวก็ปกติ แต่พอแบบถือพามาแล้ว
อืม
แล้วก็ลูกเลาบ่อยากรับผิดชอบจั่งซี้นะ
โอ
เลาก็เลยแบบเฉยเฉย
้ เฉยๆแบบบ่สนใจเลย
แม่น ตอนทำอิฐเราก็ว่าแม่ขอเงินไปฝากท้องแหน่จั่งซี้นะ เลา เลาเว้าเลาบ่สนใจ เลาบ่มี เลาบ่ให้ เลาว่า แล้วแต่เรื่องของเจ้าโลด
อืม
เลาว่านี้นะ
บัด
อือ
โดยบ่ได้ก็ตัวไผตัวมันนะเนาะ
ขอนำผัวเดะซะ
ผัวก็บ่ให้ เลาก็บ่ให้ เลาว่าบ่มีเงิน เลาว่าทั้ง
บ่มีเงิน
ทั้งทั้งที่
อืม
ตอนนั้นก็แบบเจ้าหยุดไป ทะ เฮ็ดเวียกแล้ว
แม่น หยุด แต่เลาอะเฮ็ด เฮ็ดเวียกได้
อ๋อคือทางผัวเจ้าน่ะเฮ็ดเวียกได้หากแต่เจ้าน่ะถือพาแล้วบ่ได้ไปเฮ็ด
โดย
อ๋อก็เลย
ตอน ตอนทำอิฐก็เฮ็ดแหละ แต่พอแบบเราหางานให้เขาแล้ว แล้วก็แบบเราจับได้ แล้วก็เราก็ลาออกมา ลาครึ่งมื้ออะนะ
อื
ลาผู้จัดการครึ่งมื้อ
ม
แล้วผู้จัดการว่าบ่ต้องมาเฮ็ดเวียกแล้วก็ได้เด้อว่านี้นะ
โอ
เพิ่นว่าเราบ่มีความรับผิดชอบ
้
ทั้ง ๆ ที่แบบเราจับได้ว่าแฟนเราแบบมีผู้สาว เราก็เลยแบบคุมอารมณ์เฮ็ดงานต่อบ่ได้จั่งซี้นะ ก็เลยลามาเคลียร์กัน
อืม อันผู้สาวผู้ที่เพิ่นดิ้นเพิ่นล้มน่ะเป็นคนทำงานบ่อนเดียวกันบ่
แม่น คนทำงานใกล้ ๆ กัน ตึกใกล้ ๆ กัน
อืม
เป็นอายุ
อ๋อ
เป็นคนพม่า อายุสิบห้าปี
อืม
แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะก็รู้ได้ว่ามีเราอยู่
อือๆ
มีน้องอยู่ว่ามีถือพาอยู่ แต่เขาก็ยังแบบสิเอาจั่งซี้นะ เอาพ่อของลูกเราไปจั่งซี้
คือว่าแล้วเพิ่นมักรักกันแล้วเดะเนาะ
โดยโดย
แม่น
อืมก็คือปัจจุบันนี้เจ้าก็เลยอาศัยมาขายลูกชิ้นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย แม่น
อ่าเลี้ยงลูกไปแต่ละมื้อเนาะสามลูกใหญ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่ก็คิดว่าอันลูกตกอู่แม่นบ่
โดย โดย คิดว่าลูกตกอู่
ก็เลยโยะไปแน่พี่น้องเอ้ย
อา
ก็คือยังนอนอยู่แม่นบ่
ยังนอนอยู่
อืม
อืมเพิ่นบ่ได้คอยให้ได้หยังบ่
บ่ ไห้แต่ตอนอยากนอนกับตอนอยาก
ไคอยู่เพิ่นบ่แอกเนาะ
โอ้ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่
เพิ่นคิดว่าแม่เพิ่นนี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยบ่อยากให้แม่ลำบากเนาะก็เลยเป็นคนรู้ผู้ดีว่าซั่น
โดย
<laughs> อาแล้วทีนี้คันลูกจะใหญ่ขึ้นมาก็เป็นลูกครึ่งไทยลาวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยตั้งแต่คือปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่ได้โทรมาถามข่าวตามข่าวลูกเลยแม่นบ่
บ่บ่บ่เคยเลย เคย
อืม
เคยเทื่อหนึ่ง มื้อน่ะ อั่น ผู้สาวเลาทักมา ทักมาคือคล้ายคล้ายแบบสิทักมาเว้าใส่เรานี่แหละ แล้วเราเลยทักไป
อืม
เราบอกว่าบ่ต้องมาวุ่นวายได้บ่ ว่านี้นะ
อ
อืม
ต่างคืนต่างอยู่ซะว่า
ม
แล้วเราเลยถามว่าอยากเห็นลูกอยู่บ่ อยากเห็นรูปลูกอยู่บ่ เขาบอกว่าบ่ บ่อยากเห็น บ่ต้องเอามาให้เห็น บ่ได้สำคัญ
อืม
เขาว่านี้แหละ
บ่แล้วก็เว้าแบบตัดความสัมพันธ์เลยนะเนาะ
โดย
บ่คิดเห็นเลยว่าลูกเรานี่ก็เป็นลูกเพิ่น
แม่น
เป็นสายเลือดเดียวกันเนาะสายเลือดของเพิ่นหากแต่บ่สนใจเลย
บ่สนใจเลย
เพราะว่าเพิ่นนี่มีคนใหม่แล้ว
แม่น
อืมแล้วคนที่เพิ่นมักนี่คือพ่อแม่เพิ่นเห็นดีนำบ่
เห็นดีนำ
อืมถือว่าเห็นดีนำแบบเพิ่นเว้าง่ายๆก็ตอนตอนที่เจ้าอยู่นำกันตอนนั้นน่ะอายุเจ้าจักปีก็
ตอนน่ะ ซาวสี่ ซาวสาม
อืมหากแต่ผู้นี้สิน้อยกว่าเจ้าเนาะ
โดย
อืม
อ๋อ
ผู้นี้น้อยกว่าสองปี
โอ้อือๆหากแต่เป็นคนพม่า
อ้อ หมายถึงถ้าเกิดว่าแฟนน่ะน้อยกว่าสองปี ถ้าพม่า เด็กน้อยพม่าน่ะอายุสิบห้า
น้อยกว่าเจ้าอยู่เนาะ
อืม
น้อย น้อย
อืมหากแต่แฟนเจ้าก็อายุน้อยกว่าเจ้าแน่
แม่น น้อยสองปีแฟนน่ะ
โอ้จั่งพ้อจั่งว่าแบบเพิ่นยังบ่พร้อมที่จะว่ามีลูกมีเต้าได้ซั้นเนาะ
ตอนทำอิฐก็ ตอนทำอิฐก็เว้ากันคักแน่ได้ว่า ถ้าเกิดว่ามีลูกนี่สิเฮ็ดแนวใด เขาว่ามีลูกก็เลี้ยงนำกัน เลี้ยงไป เขาว่านี้แหละ พอมีอีหลีแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ก็คือ
อืม
ตอนนั้นเจ้าก็แบบคุมไว้อยู่เนาะ
โดย
อา ก็เลยก็คุยกันแล้ว
หลังจากที่เราคุยกันว่าพร้อมแล้วจั่งปล่อยสิบ่
แม่น ๆ
อ๋อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นความแบบว่าคนสองคนที่ว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
เพราะว่า
แม่น อยากเซาะ
เพราะว่า
จะสร้างไปนำกันจั่งซี้
เจ้าก็อยากไล่อยู่แล้วเนาะ
แม่น อยากได้อยู่แล้ว
แล้วพอมา มีลูกหรือถือพาขึ้นมาบัดเปลี่ยนเป็นคนละคนเนาะ
โดยเปลี่ยนเป็นคนละคน
หลังจากที่ว่าเพิ่นว่าว่าอยากได้ก็กลายเป็นแบบว่าปฏิเสธ
แม่น
บ่อยากเอาเลย
โดย
หรือว่าตอนก่อนหน้านั้นน่ะเพิ่นยังบ่ได้ติดผู้สาวบ่เนาะ
อืม
ยัง ยังบ่ติด
ค่ะ
อืมตอน
บัดพอติดผู้สาวแล้วเรามีท้องก็ปะถิ้มเราแบบนี้
โดย
โดยก็คือว่า
ก็ปะไป
อ่าเจ้าเอานี่แบบยังบ่ได้แต่งการแต่งงานก็คือยังบ่ได้หมั้นได้หยังก็แค่อยู่นำกันซื่อๆอืมอือๆ
ยังอยู่นำกัน ก็เลยแบบเว้ากันว่าคันมีลูกแล้วก็สิหมั้น สิสร้าง สิมีหยังไปนำกันจั่งซี้นะ
เออ
เก็บกำไปนำกัน เพราะว่า
อ๋อ
เขาก็ตกลงแล้วบัดพอมีแล้วก็ไปเป็นคนละคนเลย
ตอนที่เพิ่นน่ะยังบ่ได้ติดผู้สาวน่ะคือหาเงินหาหยังเพิ่นให้เราเก็บบ่
ก็ถามว่าให้เราเก็บบ่ บ่ แต่ว่าแบบหารกันออกจั่งซี้นะ แบบ
โอ
จ่ายค่าห้องจั่งซี้นะ
้
แล้วก็จ่ายค่ารถจั่งซี้
อืม
แล้วก็กินอยู่จั่งซี้
อ้าวมีรถอีก
มีรถเขา รถจักร
เอ
ขี่ไปเฮ็ดเวียกซี้นะ
โอ้
อ
ละว่าแล้วก็จ่ายแต่ละคนแต่ละเทื่อนี่คือว่าหารกันออก
โดย แม่น หารกันออก
คือสมมุติเดือนนี้จะออกค่าห้องเพิ่นออกค่ารถซี้บ่
บ่ ก็คือค่าห้อง สมมุติว่าค่าห้องสามพัน ออกคนละพันห้าจั่งซี้
อ๋อก็คือหารคน
อือ
อืม
ครึ่ง
โดย
อื
ก็คือเงินเดือนนี่ได้เท่าใดแบบเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
ม
เรานี้
แม่น
เงินเดือนได้ประมาณหมื่นห้า เฮ็ดเวียก อั่น ร้านอาหารอิตาเลียน
อ
บัดเพิ่นืเดะซะ
ม
เพิ่นเป็น รอปอภอ ยามคอนโด
เพิ่นได้หลายกว่าเราบ่
ก็ส่ำส่ำกัน สิบห้ามื้อเขาออกเทื่อหนึ่ง ออกเทื่อละหกพัน
เออ
โอ้คนละครึ่งเอ่อสิบห้ามื้อออกเทื่อหนึ่ง
เจ็ดพัน โดย แต่ว่าของเรานี่ออกเป็นเดือน
อืมอือๆๆ
ก็คิดว่าสิอยู่นำกันได้แหล้วเนาะเพราะว่าเอื้อยก็ได้คนไทยอื
โดย แม่น
เจ้าก็มามีแฟนเป็นคนไทยหากแต่ก็เพิ่นยังบ่พร้อมที่จะรับผิดชอบเราเนาะก็เลย
ม
โดย
ต่างคนต่างไปและที่นี่ที่ว่าออกมาเปิดคลิปนี่อยากออกมาทาง social นี่ก็คือว่าพร้อมที่จะมีลูกมีผัวอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โดย พร้อม
คำว่าพร้อมนี่คือสมมุติว่าเปิดใจนี่เจ้าพร้อมแบบมักฮักคนทางใดนี่
ทางใดก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบ อยู่นำกัน คุยกัน ลมกัน แล้วเข้าใจกัน แบบพร้อมสิแบบสิจับมือสู้ไปนำกันจั่งซี้นะทุกข์
อืม
ทุกข์ก็ไปนำกันจั่งซี้นะ
สิบ่ปะบ่ถิ้มเราแหละ
โดย
แม่นสิบ่ปะ
เนาะ
ว่าแล้วก็
บ่ถิ้มเรา
อ่าตอนนี้เจ้าก็เว้าออกมาแล้วว่ามีลูกคนหนึ่งเนาะถ้าเพิ่นคุยกับเราเพิ่นรับสิ่งที่เราเป็นเนาะก็ถือว่าไปกันได้แม่นบ่
โดย โดย
หากแต่ว่าเจ้าเคยมีแฟนเป็นคนไทยแล้วหากว่าคนไทยมาฮักเจ้าเจ้าก็พร้อมที่จะพาพันกับเพิ่น
อืม
แม่น พร้อม
อืมถือว่าพร้อมเลย
พร้อมเลย
อายุเด้ซะอายุสำคัญอยู่บ่
อายุนี่อยากได้ประมาณแบบซาวห้าขึ้นไปจั่งซี้นะ
โอ
ฮอดสามสิบสี่สิบก็ได้จั่งซี้
้ อืมก็ถือว่ากลางๆคนเนาะ
โดย
หรือว่าเป็นผู้ใหญ่พอ
แม่น เป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่พอ
อืมก็คือเจ้าที่ผ่านมาเจ้าเคยคบหาผู้เด็กน้อยนี่ถือว่าประสบการณ์มีแล้วเนาะก็เลยอยากเอาผู้ใหญ่
โดย แม่น
ที่ว่าสิเบิ่งแยงเรากับลูกได้
โดย
เพราะว่าลูกเราตอนนี้ก็ต้องการพ่อเนาะ
โดย <chuckles> ต้องการพ่อ
<laughs> โดยโดยให้พี่น้องไง
ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นอยากเอาเจ้าไปอยู่พู้นเดะซะก็คือลูกเดะซะแบบเอาไปนำบ่หรือว่าปะให้ทางเฒ่าแม่เลี้ยง
ลูกก็คันว่า แบบให้เลาใหญ่ก่อนจักสี่ห้าปีจึงเอาไปอยู่นำ ตอนนี้ก็ให้อยู่นำแม่ก่อน
เออ โอ้หากทางเฒ่าแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่บ้าน
อืม
เฮ็ด เฮ็ด
มี
โดย
อืม
ไร่มีนาเฮ็ดเนาะ
มี
ผู้ใดจะจับไถให้
ได้ได้เท่าใด
หลานแฝดเด็กน้อยเมื่อกี้สองคน
โอ้โอ้น้อยๆก็จับรถไถได้
โดย
อืมได้เท่าใดข้าวในนา
อืม
แต่ละปีก็เฮ็ดนาน้าสาวพร้อม
โอ
เฮ็ดนาน้าสาว
้
เฮ็ดนาเรือนเลาอยู่นี่ เฮ็ดก็ได้ปีหนึ่งก็หกสิบสอบ
อืม
เจ็ดสิบสอบ แล้วก็ปันให้เลาพร้อมซาวสอบจั่งซี้
อื
โอ้กุ้มกินอยู่บ่
ม
บางปีก็กุ้ม บางปีก็บ่กุ้มเพราะว่า
โอ้เพราะว่ามันหลายบ่อนแว้งเนาะ
แม่น อีกอย่างก็แม่บ่มีเงิน แม่บ่ได้เฮ็ดหยังจั่งซี้ แบบเงินบ่พอแบบจ่ายนำบ้านนำเมือง ขายข้าวจั่งซี้นะ
อืมบ่ได้ก็ค่าขายข้าวใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราแหน่เนาะ
โดย โดยแม่นแม่น โดย
อืม
การบ้านการเมืองแหน่
แม่น
อ๋อ
อาๆก็คือ
ก็เลยทำให้เรานี่ค้าขายมาแล้วก็ใช้จ่ายหลายกว่ารายเข้า
อา
แม่นจ้ะ
ก็คือช่วงนี้ก็ลูกยังน้อยแหน่เนาะเพิ่นก็
อ๋อ
โดย
บ่ได้อยู่ล้าๆได้แบบว่าขายลูกหลอกลูกชิ้นพอได้ซื้อนมหรือว่าข้าวให้ลูก
พอได้ซื้อนมโดย
อืม
อ่าอันนี้ก็สาไลซื้อซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินเท่าใดนะ
อา
ซาวพัน
สามพันบ่
โดย
โดยก็ซื้อซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ได้ตื่นแหละ
บ่ตื่นแน่
อืมไผ
โดย
โอ้มาอยู่อีกล่ะ
มาพี่มาหาแม่
ม่อน
เออมาเบิ่งอยู่คน
พี่
มาแม่
ไทยนี่อือคนไทยว่าซั่นลูกครึ่ง
อาลูกครึ่งไทยลาว
นั่งอยู่
ไทยลาวเด้นี่
เออ
อือ
อืมนี่บ่แปดเดือนน่ะ
โดย
อ๋อคือใหญ่แท้นี่
จ๊ะเอ๋
ตาก็แดง
โดยน่ะ
คือกันกับแม่นี่แหละเนาะ
อืมอืมๆๆบ่บ่คือปานใด
เว้า
มื้อนี้ว่าคันขายได้ว่าสิไปซื้อน้ำยามาหยอดตาเพิ่น
อ้าว
ตาเพิ่นแดงจักเป็นหยัง
อ้าว
โอ้ตาแดงบ่
โดย
เป็นแต่ลนนะบ่
หาก็เป็นมื้อเช้าหาก็เห็น
อืม
อื มอืมๆบอกละเอ้ยคนไทยได้นี่ป้าขนตายาวแท้ดุนะเอ้
จ๊ะเอ๋
โดย สบายดีไหมลูก
ย โด
สบายด
ย
ี
อันพ่อเพิ่นแบบนี้บ่หน้าตา
บ่ พ่อเลา พ่อเลาหั้นหล่ออยู่ใด๋ แต่ว่า
<laughs> เออ
ฮ้ายก็รอเติบแล้วเนาะซั้นก็
เออดอเติบได้แม่สังมักเนาะหั่นเนาะเอ
บ่มัก
<chuckles> แต่ว่าบ่คือพ่อ
อโดยโดย บ่คือบ่
โดย
เออคือแม่บ่เนาะ
คือเจ้าแหละแม่นผมดำคือเจ้าแหละ
คือแม่
อืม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 พี่น้องเอ้ย
อาเบิ่งหุ่นเราก็คือแม่เด้หุ่นอวบๆอึมๆ
โดย บ่ได้ก็มาคลอดอยู่ลาวเนาะนี่เนาะ
โดย
เออหากแต่ว่าเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย
แปดเดือนเนาะ
แปด
อ
แปดเดือนกับสิบปลายมื้อ
เดือน
า
เราอะ
โดย
เนาะหากแต่ใหญ่เนาะเออ
อืม
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
กินนมดีบ่นี่มื้อละจักเต้า
กิน กินดีอยู่ มื้อ มื้อ คันกลางวันเลากินมื้อละ
จ๊ะเอ๋
สี่
เอ
สี่เต้ากับ
เออ
อ
เต้าละสี่ออนซ์
ข้าวละซีออน
นมหยังอะนะ
โดย นมดูเม็ก
อื
นูเมกเป็นกล่องเนาะเป็นกล่องใหญ่เป็น
ม
โดยเป็นกล่องเป็นผง
ผงหั้นเด้ อืมโดยโดย
อือๆๆ
ป้าซะโอเคเนาะมีแต่สิประมาณนี้ก่อนถ้ามีอ่าจังใดก็ทางเอื้อยสิเข้ามาหาเจ้าอีกทีหนึงแล้วล่ะเด้อ
แม่น
โดย
โดย
เนาะเพราะว่าเพิ่นก็สนใจที่ว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวแบบว่าง่ายๆก็หาลูกหาผัวว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็โสดมาเป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแม่
โดย โดย
แม่น
เลี้ยงเดี่ยวว่าซั่น
ก็คือตอนนี้ก็พร้อม
อืม
พร้อมแล้ว
พร้อมสิสร้า
แน่นอน
<chuckles>
ง
อืม
ครอบครัวใหม่
โดย
เป็นทางใดก็ได้เนาะล่ะเนาะ
ถ้าว่า
ไปทางใดก็ได้
<chuckles> โดยๆ
เออป้าซะโอเคมีแต่จบคลิปเนาะสบายดี
โดย
แม่นอา
ทั้ง
สบายด
สบายดี
สว่างและโดี
สบายดีลูก
ย
สบายดี
โดยสำบายดี
สบายดี
โด
แ
เออโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็มาหาสาวโสดแม่ห้างลูกหนึ่งว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ชื่อน้องโมว่าซั่นเนาะอายุยี่สิบห้าปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโดยแล้วก็โสดมาปีหนึงแล้วว่าซั่นเนาะอดีตผัวเก่าแล้วก็เป็นคนไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วตอนนี้รับปัจจุบันนี้ก็คือว่ามาอยู่นำอ่าพ่อแม่อยู่บ้านเกิดเซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะโดยอาจังใดโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องเนาะแล้วก็พร้อมที่ให้โอกาสและก็พร้อมคุยและก็โอ้ร่วมกันพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังใดก็ค่อยคุยกันในคลิปอ่าในโทรศัพท์ภาษาเนาะพี่น้องเอ้ยทางเพจทางไลน์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึงชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นแม่ค้าสาวขายเลี้ยงลูกหานมซื้อนมให้ลูกกินภาษาพี่น้องเนาะไปผู้ใดสนใจทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดีเบิดสุขุสุคน